นี้วันที่ 13 มกราคมครับ 2567 เมื่อวานนะครับ 12 มกราคมวันเกิดผม ตรงวันศุกร์พอดีนะครับ นี่มาบ้านคุณแม่แล้วก็ กะว่าจะเลยไป ที่เดอะมอลล์บางแคไปบริจาคโลหิตนะครับทิ้งเวลามา 3 เดือนละ นะครับเสียเวลา 3 เดือนนะครับนี่ก็จะไปบริจาคเลือดเป็นครั้งที่ 38 แล้วครับไปกันครับ นั่งรถสองแถวนะครับมาขึ้น BTS แล้วตรงตลาดพลู ครับไปเดอะมอลล์บางแค รอรถนะครับ ไปบางหว้าก่อนนะครับแล้วก็ ต่อไปบางแค ก็ตอนนี้มาต่อรถจากบางหว้าไปเดอะมอลล์บางแคครับ นะครับก็ประหยัดครับมีบัตรประชารัฐนะครับก็ไม่ต้องเสียเงิน ครับไปกันต่อครับ พอดีที่เดิมเขาปิดนะครับก็มีอยู่ชั้น 3พอดี ที่รปภ.ของห้างบอกว่ามีรถเคลื่อนที่ก็มาที่เดอะมอลล์ บางแคนะครับก็มาที่รถเคลื่อนที่ อยู่อันดับที่ 16นะครับ ก็ตอนนี้อยู่อันดับที่ 10ไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอเขาเรียกนะครับ ตั้งใจมาแล้วต้องมาให้ได้นะครับทิ้งช่วงไป3 เดือนนะครับ ครั้งนี้ก็ครั้งที่ 38เรียบร้อยแล้วครับภารกิจวันนี้ ครับบริจาคเลือดครั้งที่ 38ครับกำลังเดินทางกลับบ้าน ก็นะครับ ได้ไวน์มาขวดหนึ่ง1,000 กว่าบาท นะครับ ซื้อไปให้ครูบาอาจารย์ ครับกลับบ้านกันครับ แล้วครับโอ้เหนื่อย นะครับก็ มาทำบุญวันเกิดเมื่อวานวันเกิด 12 มกรานะครับวันนี้ก็ทำบุญก็ ซื้อไวน์มาครูบาอาจารย์ นะครับขวดหนึ่ง นะครับโชว์เต็มที่ไม่ได้ครับผิดกฎหมาย นะครับก็ พอดีน้องสาวให้ของขวัญมา1,000นะครับก็ ซื้อไวน์นะครับมาขวดหนึ่ง เหนื่อยครับแต่ก็มีความสุขครับสวัสดีครับกัปตันโรมครับ